สวัสดีค่ะมาพบกับพี่มดเช่นเคยวันนี้ ให้พี่มดกินน้ำนะคะช่วงกลางวัน วันนี้ไฟดับค่ะวันนี้ไฟดับเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูพี่มดของเราสปาโคลนเต็มตัวไปหมดเลยวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนค่ะ เล่นแล้วค่ะเล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำนะคะทุกวันเวลาพี่มดกิน อ่ะอ่ะตามสบายตามใจชอบพี่มด แฉะหมดแล้วตรงนั้นกำลังแห้งๆนั่น พี่มดเล่นแฉะอีกแล้วพี่มดเอ้ย กินอิ่มแล้วเก็บสายยางด้วยพี่มด อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะ นู่นเมฆฝนมาแล้วพี่มด ไฟดับถึงห้าโมงเลยครับวันนี้ อิ่มหรือยังอิ่มเก็บสายยางด้วยลูก อ้าวเก็บสายยางนี่นะคะอิ่มแล้วเก็บสายยางให้แม่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานเก็บสายยางก่อนจ้า กินน้ำเสร็จแล้วไปทำอะไรอย่างนั้นลูกหืโซ่ไม่ขาดหรอกแต่งาหนูจะหักนั่นปล่อยเลยพี่มดปล่อยดูความฉลาดของพี่มด เอาขาเหยียบโซ่ไว้นะคะถ้าไม่เอาขาเหยียบนี่เวลาดึงโซ่จะเจ็บขา น่ะ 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 <laughs> ชะเง้อหน้ามองแม่อีกวันนี้ยังไม่ได้กินตะกร้าสักตะกร้าเลยยังไม่ได้กินผลไม้สักตะกร้าเลยพี่มดบอกไฟดับ ตอนแรกแม่ควานก็คิดนะคะว่าเอ๊ะพี่มดตกมันปีนี้จะทำยังไงเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเห็นพี่มดตกมันมาคะมายืนใกล้ๆแล้วก็ได้สัมผัสกับพี่มดในช่วงตกมันนะคะ ทุกปีพี่มดก็จะอยู่ข้างสระสายการบินเราก็จะผูกน้องไว้ที่นั่น ก็กินน้ำสระนะคะปีนี้พี่มดของเราน่ารักมากถึงจะตกมันแต่ก็น่ารัก ให้น้ำให้อาหารนะคะเก็บอึได้ ถือว่าพี่มดน่ารักมากอ่ะโชยแล้วโชยแล้ว ไม่ต้องโชว์พี่มดไม่ต้องโชว์ งาจะหักลูกงาจะหัก เอาเอาเอาม้วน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  ม้วน พี่มดพี่มดพี่มดครับ สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับก็เร็ว พี่มดครับมานี่มานี่เร็ว เร็ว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  ทำอะไรนั่นทำอะไรนั่นดูงวง ทุ่มอืมอ่ะอ่ะ อ่ะ อ้าวงวงดูสิทำอะไรนั่น ปล่อยพี่มดปล่อย ปล่อยเร็วมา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 ลูกมามานี่มา มาพี่มดมามาลูกมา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 นี่มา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  มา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 เดี๋ยวแม่ให้กิน มา มา เออน่ารักรู้เรื่องดีทุกอย่าง ถือว่าพี่มดนี่น่ารักนะคะรู้เรื่องดีทุกอย่างเลย มายืนรอแล้วเหรอครับเอาใครอยากกินหวัดดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับสวย สวยเสียงด้วยเสียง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 เร็ว เสียงก่อน เสียงครับ ครับก่อนเร็ว ครับสวย เสียงด้วยเสียง ครับก่อน ครับสวยครับสวย เสียงด้วยลูกเสียงด้วยเสียงด้วยเร็ว สวยสวยเสียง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  เสียงพี่มดเสียง ครับก่อนเร็ว เสียงด้วย แน่ เสียงด้วยเสียงด้วยสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ ครับก่อน น่ะแน่แน่ปล่อยเลยปล่อย โน <laughs> เปล่าแม่เปล่า เปล่านะแม่เปล่าผมจะเล่น สวัสดีครับก่อนเร็วครับสวย ครับสวย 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 เสียงด้วยเสียงหน่อย อ่า ก็มาชมความน่ารักน่ารักของพี่มดเช่นเคยนะคะเดี๋ยวแม่ฟานก็จะขอ จบคลิปน่ารักของพี่มดไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับพี่มดสุดหล่อใหม่นะคะฝากเมตตาช่วยติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ